สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวฟิกเกอร์มวยปล้ำ John Cena ครับ พูดได้อย่างเต็มปากครับว่า John Cena คือนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล The greatest of all time เขาเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำขวัญใจของผมเลยครับ ชอบที่สุด เติบโตมากับเขาในยุค Ruthless Aggression เลยครับ
Ruthless aggression. Oh!
ยุคนั้นเขาเป็นแรปเปอร์ที่มีฉายาว่า Doctor of Thuganomics
Word life. This is basic thuganomics.
เป็นแรปเปอร์ปากแซบที่มีเอกลักษณ์ในการแรปสดครับ และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือท่า You can see me คาแรคเตอร์ของเขาโดดเด่นมากครับ และผู้คนชอบเขามากมากเลย เรียกได้ว่าเป็นสีสันของวงการในตอนนั้นเลยครับ ถ้าเกิดไม่มี John Cena ร่างนี้ ก็คงไม่มี John Cena ในยุคปัจจุบันครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะ retire แล้วนะครับ นี่เป็นปีสุดท้ายที่เขาจะปล้ำแล้วก็ใจหายนะครับ เพราะว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ผมชอบที่สุดเลย แล้วก็จะไม่ได้เห็นเขาในสังเวียนแล้ว โดยกล่องนี้นะครับ อิงมาจากชุดของ John Cena ในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบ ครับ ซึ่งเป็น WrestleMania ครั้งแรกของเขาครับ ที่เขาเนี่ยจะมาชิงแชมป์ ยู เอส จากยักษ์ใหญ่อย่าง Big Show เรียกได้ว่าเขาได้โชว์ความสามารถที่สุดยอดของเขาครับ ก็คือพละกำลังที่สามารถยกยักษ์อย่าง Big Show ได้และจับใส่ท่า เอฟ ยู หรือที่ปัจจุบันเรียกว่า Attitude Adjustment นั่นเองครับ เรามาดูกล่องนี้กันครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ John Cena ในชุดเบอร์ สามสิบสาม แรปเปอร์หนุ่มคนนี้ปากแซบไม่เบา นี่แล้วก็หน้าตอนหนุ่มครับ อย่างหล่อเท่ ด้านหลังก็จะเป็น John Cena ในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบ เป็นการเดบิวต์ตัวเขาครั้งแรกในศึกนี้เลยครับ ถือว่าเป็นใบเบิกทางในการประสบความสำเร็จของอาชีพเลย โห นักมวยปล้ำได้ไป WrestleMania เนี่ย ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องนี้กันเลยดีกว่า Let's go
Oh, yeah.
Now you can know the thrill of being a superstar with W W E action figures.
และนี่นะครับคือของทั้งหมดของกล่องนี้นะครับผมมีหัวถึง สาม หัวนะฮะ มีเสื้อ หนึ่ง ตัวเบอร์ สามสิบสาม นะครับ มีหมวก หนึ่ง ใบ มีมือให้เปลี่ยนถึง ห้า คู่ครับ มีสนับมือที่เขียนว่า Word Life ครับ มีสร้อยแม่กุญแจเอกลักษณ์ของ John Cena เลยครับ แล้วก็ไมโครโฟน WWE ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและ detail ของตัวนี้กันเลยดีกว่า เรามาเริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับผม ดูที่ใบหน้าของเขาครับโหหน้าเขาทำเหมือนมากเลยครับ มาพร้อมกับทรงผมเกรียนเล็กน้อยนะครับ ดูด้านข้างครับ ด้านหลัง บนหัวก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงนี้เลยนะยุคนั้น แล้วก็ detail ตรงหน้าอกจะเหมือนกับตัวอื่นๆเลยครับ part แบบเดียวกันนะ ข้อมือนะครับผมก็จะเป็น wristband สีดำและสีเขียวนะครับ โดยเขาไม่ได้ใส่โลโก้เข้ามาครับ อาจจะเป็นเพราะเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่า เลยตัดทอน detail ออกไปแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้ครับ โดยมือที่ด้านขวานะครับ ก็จะใส่ถุงมือด้วยสีขาวนะครับ ส่วนอีกข้างไม่ใส่นะ และผมชอบการลงสีกางเกงยีนเขามากครับ เหมือนกางเกงยีนจริงๆเลยนะครับ ในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยเขาจะลงสีทึบลงไปเลยนะ แต่นี้ยังมี detail ลวดลายให้มันดูเก่าๆ เห็นไหม แล้วเขาก็ใส่เข็มขัดสีดำครับ พร้อมกับมี detail กางเกงใน อ่า แรปเปอร์เขาจะชอบใส่กางเกงในยาวๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มีสนับเข่านิดนึงนะครับ ใส่ไว้ด้านใน รองเท้าก็จะเป็นทรงแบบ sneaker นะครับ นี่สวยๆ สีดำ พื้นรองเท้าสีขาวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ ก่อนที่เขาจะใช้ท่าไม้ตาย เอฟ ยู เนี่ย เขาก็จะปั๊มรองเท้าทั้งสองข้างก่อน ก้มลงไปปั๊มครับ แล้วก็ค่อยจับใส่ท่าไม้ตายนั่นเองนะ มาดู detail ของเสื้อแล้วก็หมวกกันบ้างนะครับ ก็เป็นลายที่ถูกตัดทอนไปเหมือนกันครับ อาจจะเป็นเรื่องปัญหาของลิขสิทธิ์ลายเสื้อหรือเปล่า เพราะว่าในศึกจริงๆเนี่ย ตรงนี้จะมีเขียนคำว่านิวยอร์กอยู่ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ และหมวกก็จริงๆจะมีลายครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ให้เขาดูกัน หมวกใส่ได้พอดีครับ ไม่ดูน่าเกลียดครับ ในขณะที่ผมเคยเห็นตัวอื่นนะ ที่ John Cena มีผมเยอะๆเนี่ย หมวกมันจะเหมือนหัวสูงขึ้นน่ะ อันนี้ก็ใส่แล้วพอดีเลยครับ ชอบมาก ด้วยทรงผมของเขา มันเลยทำให้เขาใส่ได้พอดี แล้วก็ลองมาใส่แบบด้านนี้บ้าง อ่า มันมีบางช่วงที่เขาใส่แบบนี้นะ เหมือนแรปเปอร์อะไรอย่างนี้ ใส่หมวกกลับด้านนะ กลับหลัง หรือว่าจะใส่เป็นด้านข้างอย่างนี้ก็ได้นะ นี่อย่างนี้ <laughs> โคตรเท่ เหมือนจัสตินบีเบอร์เลยอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองใส่เสื้อกันบ้าง อาจจะต้องดึงแขนออกก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค อ่า แขนนี่ดึงได้นะครับ ฟึบ นี่อย่างนี้ แล้วก็ดึงแขนอีกข้างหนึ่ง จะได้ใส่เสื้อได้ง่ายๆครับ เสื้อจะได้ไม่เสี่ยงขาด อ่า โอเค ฟึบ โอ้ เสื้อดูพอดีตัวอยู่นะ ใส่ยากและกล้ามเขาบึกๆด้วย โอเค อ่า ใส่เข้ามาแล้วครับ ติดนิดนึง ชึบชึบชึบ โอเค กดโอ้ติดหลัง ปลายเสื้อติดหลัง เออผ้ามีความยืดหยุ่นครับ เพราะว่าใช้ผ้าจริงๆนะ ยืดหยุ่นดีเหมือนเสื้อเรา ก็จะดึงออกมาลงมาได้ โอ้ใส่ยากเหมือนเดิมครับ <laughs> คงคอนเซปต์ใส่ยากนะ ยิ่งของ Alexa เนี่ยแทบขาดครับ ใส่ยากสุดๆ ดึงแขนออกมาไม่ได้ด้วย โอเค ฟึบอ่าและทีนี้เราก็จะต่อแขนเข้าไป ทีนี้เราก็จะใส่สร้อยอ่าเข้าไป ฟึบอ่าใส่ลงไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องดึงหัวเลย แล้วก็เอาหมวกมาเลยครับ ฟึบนี่โอ้โหโคตรเท่ ใส่ชุดได้แล้ว และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือมือ you can see me เอาเป็นข้างสีเขียวละกัน นี่ อ่า นี่ไง John Cena แบบ you can see me นี่ โอ้ย อย่างเท่อะสวยมาก ให้เขาใช้ท่านี้บ้าง ตอนเปิดตัวเนี่ย for you ดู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  <laughs> ท่านี้เลยโคตรเจ๋งอ่ะ ชอบอ่ะ ใส่สนับกันครับ เพลงของ Doctor of Thuganomics จะมีท่อนที่ร้องว่า Word Life แล้วก็จะมีหัวให้อีกสองหัวนะครับผมสามารถถอดเปลี่ยนได้นะ หน้าแบบยิ้มไม่เห็นฟันนะครับ กับตะโกน แบบตอนอุ้มจับใส่ท่า attitude adjustment นั่นเองอะลองมาเปลี่ยนกัน ดึงหัวได้เลยอย่างนี้นะครับ บิดบิดนิดนึงอ่าแล้วก็ใส่หัวเข้าไปเนี่ยจะมีรูเห็นไหมปึ๊บเข้าไป แล้วก็ให้เขาถือไมค์บ้างดีกว่า นี่ไมค์นะ ไมโครโฟน นี่อ่าโอเค นี่ใส่หมวกเข้าไปด้วยเป็นแรปเปอร์ของแท้ ตอนที่แรปแบบปากแซบเข้ามาดิเว้ยฮู้ฮู้ <laughs> ไม่ใช่ท่านั้น โอ้โหดีดูดีมากอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของ John Cena กันบ้างครับ จุดขยับของ John Cena นะครับผมเริ่มจากตรงหัวก่อนครับ หัวก็จะขยับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ อ่า แล้วก็เงยขึ้นได้ แล้วก็ก้มลงได้ ตรงแขนเนี่ยจะเหมือนเดิมเลยครับ รุ่น Ultimate Edition เป็น Butterfly Joint นะครับ ซึ่งสามารถขยับหน้าหลังได้ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ขยับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขยับขึ้นลงแบบนี้นะ ทั้งสองข้างเลย นี่คือรุ่นแบบจัดเต็มจริงๆนะ เล่นคุ้มมาก Ultimate Edition แนะนำให้จัดตัวนี้เลยครับ เอาสุด ใครมีงบนะ หมุนได้หลายจุดมาก ตรงข้อแขนก็ได้นะครับ ข้อมือหมุนได้ครับ มือหัก หักเข้าออกได้นะครับ หักมาอย่างนี้ได้ หักไปอย่างนี้ได้นะครับผม สามารถถอดสนับแขนได้ด้วยนะ ถ้าเกิดดึงมือออกมา อย่างเช่นอย่างนี้ ฟึบ อ่า แล้วก็ดึงสนับแขนออกมาได้อย่างนี้ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ อ่า ตรงหน้าอกกับหน้าท้องเนี่ย ขยับขึ้นอย่างนี้ได้ ก้มลงอย่างนี้ได้ หมุนซ้าย หมุนขวา แล้วก็เอียงซ้าย เอียงขวาอย่างนี้ได้ครับ ตรงเอว หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะครับ แต่ไม่อยากหมุนเยอะ เดี๋ยวมันอ่อน ตรงส่วนขาครับ สามารถขยับเตะขึ้นมาอย่างนี้ได้ ขยับถอยหลังได้นิดหน่อยนะ ได้ไม่สุด เพราะมันติดกางเกง กางเกงตรงนี้ติดอยู่ แล้วก็ยังสามารถดันเข้าไปอย่างนี้ได้ ชึบให้เข้าล็อก ถ้าอยากให้ขยับเยอะขึ้นก็ดึงออกมาอย่างนี้ มันก็จะขยับได้มากขึ้นนะครับ มีมิติมากขึ้นนะ นี่ขยับอย่างนี้ได้ ตรงช่วงนี้ก็จะมีข้อให้หมุนได้ครับ หมุนอย่างนี้ได้นะครับผม ทั้งสองข้าง ข้อเข่าครับ หักได้อย่างนี้นะครับ หักเป็นเหมือนท่าเตะงอเข่าได้ อ่า โอ้ งอได้สองระดับเลยว่ะ ส่วนเท้าหมุนซ้ายขวาหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็หักขึ้นหักลงได้ ทั้งแบบข้อขานี้นะ แล้วก็ตรงปลายเท้าก็หักขึ้นหักลงได้เช่นกัน มีรูให้สำหรับไว้เสียบกับตรง turnbuckle นะครับ เหมือนขึ้นเชือกชั้นที่สามอะไรอย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างนะครับ จะเขียนว่า Made in Vietnam ด้านหลังครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกับตัวอื่นๆบ้างนะครับ ดูซิว่าจัดท่าจะสวยขนาดไหน
We're gonna have Rock in a match here tonight at WrestleMania. Oh, boy. John Cena.
Oh, man. You can't see me. Here it comes. Five knuckle shuffle. Here it comes.
John Cena back to his feet. He catches Cody. A A! Cover!
One, two, three.
Cena got He got him!
เสียดายมากครับ ปีสุดท้ายของเขาต้องไปเสียเวลากับการเป็นตัวร้ายที่ดูไม่เท่เลย ดูแบบแปลกมาก เอาแต่หน้าบึ้งตึงแล้วก็ดูไม่มีมิติเท่าไหร่นะครับผมชอบตอนเขาเป็นคนดีมากกว่า มันแบบสู้มันกว่า อันนี้แบบว่าเอะอะก็จะใช้ท่าไม้ตายใหม่ของเขา ก็คือเอาเข็มขัดฟาด จ้องแต่จะเอาเข็มขัดฟาด อือท่าไม้ตายใหม่ แม่งดูไม่ได้รุนแรงอะไรเลยครับ แล้วก็แบบสู้ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีอ่ะ มันไม่ค่อยมันอ่ะ ตอนยุค John Cena เป็นตัวร้าย ยุคใหม่ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี้ย และล่าสุดไม่นานมานี้ก็เพิ่งกลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิม อยู่ๆก็เป็นคนร้ายแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วก็อยู่ๆก็กลับมาเป็นคนดีแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเช่นกัน แต่ก็ดีใจนะครับที่เขากลับมารับบทบาทคนดี คนเดิมอีกครั้ง ปล้ำสนุกขึ้นเยอะมากๆครับ ในศึกที่เขาสู้กับโคดี้ล่าสุดนี้เลย มันมาก ดีจริงๆ สมศักดิ์ศรีเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับฟิกเกอร์ WWE Ultimate Edition John Cena ครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจฟิกเกอร์มวยปล้ำแบบนี้ก็จิ้มไปได้ที่ตะกร้านะครับ มีขายอยู่ใน Shopee ถึง John Cena ตัวนี้จะไม่มีแล้วนะครับ แต่ในอนาคตก็จะมีเข้ามาอีกครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ๆ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย You can't see me.